อนุบาลที่เราพัฒนาชีวะด้วยใจใฝ่ดี เรียนรู้วิชาการและใจที่อารี ให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทำเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง
ละครสั้นเรื่องหนูน้อยมารยาทดี ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งจะมีเด็กๆที่น่ารัก ขี้เล่นสดใส ร่าเริง อารมณ์ดี แต่บางครั้งเด็กๆก็มักจะลืมมารยาทที่สำคัญสำคัญไป วันหนึ่งในขณะที่น้องปั้นฝันกำลังจะเดินไปห้องสมุด น้องปั้นฝันได้เดินผ่านหน้าคุณครูไป โดยที่ไม่ได้พูดอะไรเลย คุณครูจึงเอ่ยขึ้นว่า
น้องปั้นฝันคะ มานี่ค่ะลูก หนูจะเดินไปไหนคะ อ่ะ มารยาทในการไหว้ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีงาม เวลาเจอผู้ใหญ่นะคะ อ่ะ ไปค่ะ
และในวันต่อมา น้องตั้งใจและน้องแทนคุณได้มาโรงเรียนแต่เช้า คุณครูที่ยืนรอตรวจสุขภาพในช่วงเช้า ได้ตรวจสุขภาพของเด็กๆในช่วงเช้า แต่วันนั้นน้องตั้งใจและน้องแทนคุณมัวแต่คุยกันจนลืมไหว้สวัสดีทักทายคุณครู คุณครูจึงบอกกับนักเรียนว่า
น้องแทนคุณคะ น้องตั้งใจคะ มานี่ค่ะลูก เมื่อกี้ลืมอะไรหรือเปล่าคะ เวลาเดินผ่านผู้ใหญ่จะต้องสวัสดีทุกครั้งนะคะ ไหนลองสวัสดีให้ครูดูค่ะ น่ารักมากเลย ไปได้ค่ะ
และในช่วงเวลาพักกลางวัน เด็กๆได้ออกมาวิ่งเล่น ในขณะที่น้องอุ๋งอิงกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ น้องอุ๋งอิงได้เผลอทำของหล่น มีเพื่อนใจดีเก็บได้ จึงได้นำสิ่งของนั้นส่งให้เพื่อน
อุ๋งอิง ใช่ของอุ๋งอิงไหม ใช่ ขอบคุณ
น้องอุงอิงดีใจมากที่ได้ของตัวเองกลับคืน และได้กล่าวขอบคุณเพื่อน และในเย็นวันนั้นเองหลังเลิกเรียน น้องกราฟได้วิ่งเล่นเพลินไปชนกับพี่ตั้งใจ น้องกราฟตกใจจึงเอ่ยขึ้นว่า
เอ๊ะ เราลืมขอโทษพี่นี่นา ไปขอโทษพี่ดีกว่า
ก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่รามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตในคุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่ราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม
ขอโทษครับ ต่อไปกราฟจะระวังมากกว่านี้ครับ ไม่เป็นไรจ้า
เด็กๆเห็นไหมคะว่ามารยาทที่สำคัญในโรงเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กๆมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินผ่านผู้ใหญ่ การไหว้ การสวัสดีทักทาย การขอบคุณ หรือแม้แต่การขอโทษ ถ้าเด็กๆทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ความน่ารักให้กับเด็กๆนะคะครูกิ๊ฟหวังว่าเด็กๆจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ ไปปฏิบัติทั้งอยู่ที่บ้านและที่โรงเรียน ขอให้เด็กๆนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ
เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารีให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวอย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตได้คุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่เราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคน จงก้าวย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารีให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตได้คุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่เราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคน จงก้าวอย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารีให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวอย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตได้คุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่เราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่รักคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคน จงก้าวย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารีให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตได้คุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่เราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พว เราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่รักคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวห่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารีให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทันเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตได้คุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่เราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่รักคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวห่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความ หมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารีให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่เราคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคนจงก้าวอย่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน เติบโตได้คุณค่าอย่างสง่างามสร้างนิยามคนดีในสังคม อนุบาลที่เราคือแสงสว่างที่พร่ำพรมส่งสู่สังคม ให้งดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน อนุบาลที่รักคอยนำพาส่องแสงแนวทาง เด็กทุกคน จงก้าวห่างอย่างมั่นใจ เรียนรู้ด้วยความสุข สนุกด้วยหัวใจ เติมความหมายในทุกๆวันที่ก้าวเดิน พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทางเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้น ทางฝัน เรียนรู้วิชาการและใจที่อารี ให้สมวัยที่มีอย่างงดงาม พัฒนาการสมัยสร้างคนดีมีหัวใจเสริมความสุข สนุกเรียนรู้คู่กันไปก้าวทำเทคโนโลยีก้าวในวิถีความดีอย่างมุ่งมั่น พวกเราที่เรามาร่วมกันสร้างเส้นทางฝัน